Skinhead เหมือนเดิม
เออ
ยาวเลยเนี่ย
ยาวแล้ว ยาวหน่อยมันหน้ามันจ่อยนะ
พาไป
เอ้า นี่นี่
จะเอ๊ะ จะเอ๊ะ ดูนี่ดูนี่มีนั่งดูเลย
นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ เออ
จะเอ๊ะ เอาบึ้นบึ้นหน่อยบึ้นบึ้นหน่อยบูนบึ้นบึ้นหน่อยบูนบึ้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 น บูน บึ้นหน่อยบึ้นหน่อย บูนบึ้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 นอ่ะบึ้นบึ้นหน่อยบูนบึ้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 น บูน เอาบึ้นหน่อยบึ้นหน่อยบูนบูน
ผมเป็นนักแสดง
บูนบูนรถวิ่งรถวิ่งบึ้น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 
บึ้นเลย นี่ไงเป็ด
บึ้นดูไว้ดูเป็ดเป็ดเป็ด
นี่เป็ดเป็ดเป็ด อย่ามือ
บึ้นหน่อยบึ้นหน่อยรถวิ่ง
นี่นี่นี่ตูนการ์ตูนการ์ตูน การ์ตูนเนี่ยหนู หนูเนี่ยเห็นปะ
บึ้นบึ้น
ทำไมไม่อยู่ ทำไมไม่อยู่
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เป็ดกับป้ามั้ง
อะไรไม่อยู่
มันมีอยู่สุกอะ
โอ้ขนาดนี้ก็สุดแล้ว ขนาดนี้ก็โอ้โห สุดยอดของมนุษย์แล้ว คนอื่นนะ เหงื่อท่วม
เอายังไงต่อ
นี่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 เฮ้ยมีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้าไหมนี่นี่นี่ นี่ มีแพนด้าไหม นี่ เออ ตึง ตึง ตึงตึง
ลูกบอลยาง
จะเอ๊ะ อ่ะบึ้นไหนบึ้นไหนบึ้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 น บึ้นบึ้น
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รถวิ่งหน่อยรถวิ่งหน่อยอ่ะรถวิ่งอ่ะบึ้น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 อ่ะบึ้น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  บึ้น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 
ประตู
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จะเอ๊ะอ่ะบึ้นบึ้นไหนบึ้นไหนอ่ะบึ้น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 อ่ะรถวิ่งอ่ะบึ้นอ่ะบึ้นบึ้นไหนบึ้นไหนอ่ะบึ้นบึ้น ไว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าหาเป็ดกับกาบให้ ไหนวะ เป็ดเป็ดเป็ดอาบน้ำในคลอง
เราก็พูดเลยดิกดไม้แล้วก็กาบกาบจบว่า
เป็ด ไม่รู้ว่าเปิดไปเป็น เป็ดกับกาบ
ต้องนั่งพิมพ์ ไม่ใช่พูดเอาแล้วเดี๋ยวนี้
อันไหนวะ อันนี้เหรอ ไม่มีอ่ะ
ซื้อของซะแล้ว
เออ มีป่ะ ทำไมมีแมวอ่ะ อ้าว
อ่ะนี่กับกาบกับกาบกาบกาบ
เป็ดเป็ด เป็ดกาบกาบ ที่อยู่บ้านไม่ให้ดูจ้องแท้ อ้าวหายเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยวย่าหาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  อ่ะ
โยกเลยดิ กาบกาบกาบ ไหนกาบกาบอยู่ไหนกาบกาบ กาบกาบไหนกาบกาบ
เริ่มง่วงด้วยแหละ
ตื่นกี่โมงง่วงฮะ
ประมาณ9 โมงกว่ามันก็จะหลับแล้วไง
ปูปู เป็ดกาบกาบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว หน่อยนึงหน่อยนึงเสร็จแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยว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 ก็เสร็จ หันหลังไหม
ดูไม่ได้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน ก็ขยับไปเดี๋ยวจะไปอีกตัวแล้ว ไหว
เอาไหม ได้หันมาดูทางนี้
หันไปหันมา
อ่ะหนูหันทางนี้
จะได้ไม่ต้องมองช่างโอเค
อ่ะนี่นี่นี่ เก้าเก้าเก้า อันนะเอา
อะไรอะไร
เป็นไรอ่ะ
บอกแล้ว
นี่นี่นี่ อ่ะดูอ่ะถือ
จะเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ถืออ่ะ อ่ะนั่งก็ได้อ่ะนั่งนั่งนั่งอ่ะจอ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 เอ๊บอ่ะอ่ะ อ่ะถืออ่ะ
เดี๋ยวการสอบ
อ่ะ
กะกะ กะกะนี่
<laughs> อะไรจับเป็ดนะ <laughs> จับเป็ดเนาะ ปิดปิดปิด ไปไหนเลย แปรงฟันแปรงฟันเห็นว่าแปรงฟันละ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยว แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่หันตรงนี้หันตรงนี้ อ่ะ
นี่
นี่ อุ้มนั่งอันนั้นดีกว่านะ นิ่งกว่าไหม
นี่แหละจะได้ไม่ต้องเมื่อยกัน จะ กันขอบหน่อย กันขอบหน่อยพอละ
นี่ รถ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  รถรถปึ้ง เห็นไหม
จะเอ๊ะ
ไป หนูอยู่เฉยๆดิ อยู่เฉย
บอลบอลไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
Go backward. Okay. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6,
เฮ้ยหน่อยเดียว
เอา ออกไปโน่นพอแล้ว
ฮะ
หันออกไปโน่น ทางนี้ ทางนี้เสร็จแล้ว คนมันจะรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนรออ่ะ คนรอดูนี่
Yellow
Yellow นี่นี่
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบแหว่ง
เฮ้ย
ไหน
ไอ้หน่อยเดียวหน่อยเดียวอ่ะ
นู่นอะไรนู่นน่ะใครนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะใครดูดิ ใครนะเฮ้ยเอาเนี่ย
ดูที่เนี่ยเนี่ยฉันดีฉันดีดูนี่
อยู่เฉยอยู่หัวอยู่เฉย
อะไรนู่นน่ะนู่นน่ะ
ฉันดีนี่นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่ นี่นี่ดูที่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ยอะไรวะอะไรวะเออ
อ้าวดูดิหลังเนี่ย ดูหลังเนี่ย
นี่หันนี่
ฉันดีนี่นี่ฉันดี
หันนี่
นี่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  นี่นี่เออ อันนี้ อะไรเนี่ย
ดูดิได้ยัง ยังเปล่ายังหน่อย อ้าวอ้าว ยังไหม
ยังไม่รอเลย
ร้อยมันจะแหว่งอยู่นะมันแหว่งอยู่นะ อ้าวพอแล้วตีเส้นเปล่าตีเส้นไหม
ไปยี่ละ
แมว
อ้าว
พ่อเดี๋ยวพ่อว่า
พ่อมันจะจวกเอา